ครับเชิญท่านผู้มีเกียรติก็ก็ซื้อที่ซื้อทางพร้อมกับท่านประธานเลยก็ได้นะครับ หลังจากท่านโปรยใบเงินใบทองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ปิดทอง นะครับที่แผ่นศิลาฤกษ์และก็เจิมครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลครับ ครับหลังจากท่าน นะครับ วางปิดทองเจิมแผ่นศิลาฤกษ์เสร็จเรียบร้อยแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้ตอกไม้มหามงคลนะครับไม้แรกนะครับคือไม้พยุงครับ แล้วก็ต่อด้วยไม้ขนุนเวียนไปทาง ตามเข็มนาฬิกานะครับจำนวนเก้าต้น พี่น้องเราช่วงนี้ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะครับ เพราะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ สำหรับท่านที่นำไม้มานะครับท่านลงที่เสาเสาศาลาเลยก็ได้นะครับเสาศาลาที่วางที่ตั้งไว้เนี่ยนะครับไม้ที่ท่านบูชามาจาก ที่ท่านร่วมทำบุญนะครับลงที่เสาศาลาเลยนะครับ พี่น้องค่อยๆทยอยเข้ามาครับ ในช่วงนี้ฝ่ายท่านและครอบครัวขอให้ได้เป็นสสและเป็นรัฐมนตรีเพื่อพัฒนาอีสานของเราครับขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านดังๆอีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับและที่สำคัญนั้นวันนี้ท่านได้ร่วมทำบุญจำนวน ห้าหมื่น บาทนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีนะครับ
นับว่าเป็น นั้นเป็นการซื้อที่นะครับบอกเจ้าที่เจ้าทาง นะครับ ครับหลังจากท่านโปรยใบเงินใบทองใบนาคเสร็จเรียบร้อยแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้ปิดทองและเจิมแผ่นศิลาฤกษ์ครับ ครับเชิญท่านผู้มีเกียรติก็ก็ซื้อที่ซื้อทางพร้อมกับท่านประธานเลยก็ได้นะครับ หลังจากท่านโปรยใบเงินใบทองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ปิดทองนะครับที่แผ่นศิลาฤกษ์และก็เจิมครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลครับ นะครับเป็นไม้มหามงคล ครับท่านเจิมแผ่นเงินแผ่นทองนะครับหลังจากนี้เรียนเชิญท่านประธานได้ ตอกไม้เป็นไม้ปฐมฤกษ์นะครับ เป็นไม้ ครับช่วงนี้เพลงมหาฤกษ์นะครับท่านพระคุณเจ้าเจริญชัยมงคลคาถาเลยครับ
โอหิจยาสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเอสีเสปตาวิโภคะเลอภิเสเจตาปพุทธานังอัคคปโตปโมตติตุนักขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจตุยิทังพรหมจริโสปตังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังนานิกัตตวานรพันธเทม เอวังตวังวิจโยโหหิจยะโสจยมังคะเลอปลาจิตปัลลังเจติเตปตาวิโภคะเลอภิเสเกตราปพุทธานังอัคคปโตปโมตติตุนัก
ครับในช่วงนี้ก็
กตังสุมังคลังสุปะปะตังสุโหติตัง
เชิญท่านประธานได้วางแผ่นอิฐทองอิฐนาคนะครับจำนวนเก้าแผ่น นะครับตามลำดับครับ
สุขโนสมโหโตจตุยิทังพระมจริโสปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรปันทเทม อาจากิเลสยันโตพรทิยามเลสักยานังสันติวัตโนเอวังตวังวิจโย
หลังจากท่านประธานได้วางอิฐทองอิฐนาคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
โหหิตยาสุชยมังคะเล อปลา จิตปัลลังเก
ท่านประธานก็จะได้
สีเสปตาเวโภคะเล
เอาเกรียงครับเกรียงแตะปูนซีเมนต์ก่อนนะครับ
อภิเตเจตาปพุทธานังอากัปปโตปโมสติ
เกรียง วาง ครับผม ท่านท่านปูนซีเมนต์แตะหรือยังครับนะครับท่าน
สุนักตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสมโหโตจตุเยตังพรามจริโส
ท่านวางตลับนพรัตน์ซะก่อนนะครับเสร็จแล้วจึงจะวาง นะครับหลังท่านประธานโปรยข้าวตอกดอกไม้เสร็จแล้วนี้ท่านก็จะมาลั่นฆ้องชัยนะครับสามครั้งที่ด้านหลังนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็กล่าวอาราธนาพระคุณเจ้าจำนวนสองรูปนะครับได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็ หว่านทรายเสกนะครับหลังจากนั้นก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ตามลำดับนะครับ ครับครับ